ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารไทยนะคะ เราสามารถไปซื้อกับข้าวอาหารไทยได้ที่ร้านนี้เลย Amazing ไทยเหมือนกันในเครือของ Amazing นะคะ ก็จะมีอาหาร Import มาจากเมืองไทยนะคะ เยอะแยะมากมาย ลูกแวนลูกแวนซื้อสิเธอกินสิ กินฉันไปด้วย ซื้อเลย ทุเรียนไหนทุเรียน ทุเรียนอยู่ไหน นี่ไงทุเรียน289คน ทุเรียน ทุเรียนก็มีขายนะคะ นี่ค่ะ อุปซอลาของเรา ร้านไอติมก็จะ popular หน่อยนะคะ วันไหนอากาศดี ฮัลโหล ตากล้องคนสวยของเรา ร้านนี้ก็ไอติมนะคะ คิวยาวหน่อย เราไม่รอแล้ว เราไม่ ริมแม่น้ำนะคะ สายนี้ก็จะ ครึกครื้นหน่อยนะคะ ร้านรวงต่างๆ ก็จะจัดโต๊ะจัดอะไรกันด้านนอก ตอนนี้ผู้คนกำลังจะเลิกงานก็พลุกพล่านนิดหน่อยนะคะ น่าอยู่ค่ะ เมืองอุปซอลาเป็นเมืองน่าอยู่มาก เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อเรื่องการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยดังๆก็อยู่ที่เมืองนี้ โดยเฉพาะเรื่องยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยจะขึ้นชื่อมากเลยเมืองอุปซอลา นี่อีกมุมหนึ่งของอุปซอลานะคะ ความสวยงามติดกับแม่น้ำอยู่ในเมืองเลยอะค่ะ สวยงามมากค่ะ ริมแม่น้ำก็จะมีพวกวัยรุ่นมานั่ง ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเลยค่ะนี่สาวๆของเรา กำลัง enjoy กับการ ถ่ายรูปกับ ดอกไม้งามๆก็อย่างที่บอกค่ะช่วงนี้ในสวีเดน ดอกไม้กำลังผลิคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะแย่หน่อยนะคะช่วงนี้แต่ว่าจะบอกว่าถึงแพ้ยังไงเราก็แบบยังแพ้ความสวยของเขาอะค่ะยังไงเราก็แบบหนีจากเขาไม่ได้เพราะเขาสวยมาก หลังจากที่เราเดินมาได้ครึ่งวัน เราก็มาพักดื่มน้ำกันเลยค่ะทุกคน Cheers ค่ะโชคดีค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับทริป เยี่ยมเมืองอุปซอลาของเรา เป็นยังไงบ้างคะเมืองอุปซอลาเมืองที่กลางใจอยู่ขอบคุณที่รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ